ผู้บาดเจ็บที่เข้ารับการรักษาก็มีหนึ่งรายที่หนึ่งเราเรียกสีเขียวนะจ๊ะผู้ป่วยสีเขียวโอ้โหดูแพทย์ที่โอ้โหสวัสดีคุณหมอ คุณหมอสวัสดีค่ะดูคุณหมอเนี่ยโหเหนื่อยเลย ก็อยากจะสั่งแมคโดนัลด์คุณหมอจริงๆนะผู้บาดเจ็บที่เข้ารักษาประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะสิบตรีสมเกียรติที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดสงสัยว่ามีวัตถุแปลกปลอมค้างในดวงตาซ้าย
โอ้สะเก็ดระเบิดนะสิอืม
เอออาการทั่วไปปลอดภัยแต่ขวัญกำลังใจยังดีตาซ้าย ส่วนผู้ป่วยรายที่สองก็ยังสีเขียวนะคะพลทหารธีรพัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี วินิจฉัยพบวัตถุแปลกปลอมค้างในแขนขวาสะโพกขวาเข่าซ้ายสะเก็ดระเบิดนั่นแหละอาการทรงตัวและ พร้อมกับและบอกกับบอกกับพลโทอดุลว่าไงจะกลับไปทำหน้าที่เมื่อร่างกายฟื้นตัวเสร็จแล้วครับผม
อ่าใจใจได้เลยนะครับ
โหธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์เองเองรักษาตัวก่อนเอ้ยธีรพัฒน์เอ้ย แล้วก็อาการผู้ป่วยสีเหลืองคืออาสานะคะอาสานรงฤทธิ์กระดูกปลายนิ้วมือสองข้างแตกแบบเปิดคือแหวกออกมาเลยเอ็นนิ้วขวาฉีกบาดแผลที่แขนซ้าย ทีมแพทย์รักษาใกล้ชิดอาการคงที่